สี่ปีแล้วครับ ในใน Facebook เพิ่งเด้งมาพอดีสี่ปีครับมีมีคือแบบประมาณคุยๆแล้วก็หายหายไปด้วยความที่แบบว่าเราเป็นวัยทำงานนะครับเราจะไม่ค่อยเที่ยวล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว มากินข้าวกับเราสองครั้งแล้วก็หายไปเลยอาจจะเป็นเพราะแบบว่าเราเป็นคนที่แบบเฉยๆไม่ค่อยได้แบบ ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ผ่านมาในเรื่องของการคบชีวิตคู่เนี่ยก็เคยมีปัญหาเรื่องแบบเราอยู่กับใครเราต้องอยู่กับเขาตลอดอะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบมีทะเลาะกันมีตีกันอย่างเงี้ยหนักสุดก็คือแบบขึ้นโรงพักทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยคือเราเราโดนทำร้ายอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้าย เขาก็มีคนอื่นแล้วเขาก็ก็จากเราไปจริงๆอ่ะตอนที่ตัดสินใจกลับมาไหมเนี่ยมันมีปมในใจอย่างหนึ่งก็คือบอกว่า พี่อะเคยเป็นแคนดิเดตคู่กับกร อันนี้คุยได้ใช่ป่ะ เออแล้วพี่อะ ด้วยความที่บอกว่าตอนนั้นน่ะพี่แคนดิเดตกับกรกับพีทพล แล้วพี่รู้สึกชอบเขามาก ใช่แล้วก็เลยบอกว่าโอเคเขาไม่เลือกพี่ใช่ป่ะแล้วตอนนั้นเขามีปัญหากันน่ะด้วยความที่แบบว่าปัญญาอ่อนแล้วบ้าบอกก็แอบไปดูเขาที่คอนเสิร์ตที่แบบร้านที่เขาไปร้องเพลงอย่างเงี้ยไปสามครั้งแต่ก็ไม่เจอเขาเลยสักครั้ง <laughs> ก็เลยบอกว่าเออคงไม่คงดวงคงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะอะไรเงี้ยคิดว่าถ้ากลับมาครั้งนี้ถ้าได้เจอก็คิดว่าจะเปิดไฟอีกนะอะไรเงี้ย ก็คุยกันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เจอกันยังแซวกันอยู่เลยนะรักกันดีไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย พี่พี่คงไม่จืดๆเหมือนแกงจืดเหมือนก่อน <laughs> เราจะกล้าพูดแล้วก็แสดงความเห็นเพิ่มมากขึ้นแต่ที่ครั้งนี้ก็คือบอกว่าต้องสู้แล้วล่ะ